สองมันไม่น่าจบอะดูจากปากละ
เลวในกมลสันดานอันนี้พูดถึงกรณีที่ศาลจะมีคำพิพากษาว่าคนนี้ไม่ควร
เออมัน เป็นคำทางกฎหมาย
คนนี้ไม่ควรที่จะได้รับการอภัยโทษใดๆทั้งสิ้นเพราะเลวในกมลสันดานไม่พูดถึงเองนะ
ครับ
ค่ะ
เอกเพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ที่จะไม่ได้รับการยกโทษในครั้งนี้
อืม
ท่านผู้ชมก็แสดงทัศนะมาได้นะครับแต่งานนี้เป็นไง
โอ้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
คือจับก็ไม่จบ
อันนี้น่าจะหัวใจเจ้าของบ้านที่เมื่อสักครู่ให้สัมภาษณ์อะ
เออ
ว่าคงไม่อยากอยู่แล้ว
น่าจะเป็นแบบนั้น
ครับ
ฮะดูสิ
อืม
คือถ้าเหตุการณ์แบบนี้นะ เอางี้พูดตรงๆ เอกเนี่ยคุณเกิดผิดที่ คุณต้องไปเกิดในที่ที่เขาไม่ได้สูงส่งอย่างนี้
เออ
คนเขาไม่ได้มีน้ำใจขนาดนี้
ครับ
คุณต้องไปเกิดในที่ที่แบบเท่าๆกัน
เออ
รับรองเลยถ้าไม่มีกล้องอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมนะมึงไม่มีทางได้บิด
โอ้
โต๊ะเต๊ะโต๊ะเต๊ะ
เนี่ย
ปับปับปับ
แล้วเสียดายคนใต้ส่งข้อความมาบอกว่าคนใต้น่ารัก
ไม่ได้เป็นแบบนี้
อย่าเหมารวมนะ
อ่าทำไมต้องพูดภาษาใต้ทำให้คนอื่นเขาเสื่อมเสีย
จริงค่ะ
ฮะพักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ มีเรื่องราวร้ายๆที่เกิดขึ้นครับ มีเหตุสลดใจคือคุณยายคนหนึ่งเนี่ยโดนรถไถ
อืม
รถไถใช่ไหมฮะ รถไถทับ
ค่ะ
ทับแล้วยังไงต่อทับแล้วไปแปลมาปรากฏว่าโยนให้ สองหมื่น
อุ๊ย
บังคับนะ โยนให้ สองหมื่น แถมส่งคนเป็นระดับผอโรงพยาบาลบอกว่ารับซะ
เออ
หากไม่รับขึ้นศาลจะไม่ได้ตังค์สักสลึง
อ้าว
อุ๊ย
ดูดิ
ตำรวจเนี่ยที่ผมถามเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเขาส่งฟ้องแค่คนเดียวไม่ใช่เหรอครับ
ถ้าส่งฟ้องคนเดียวนะคุณไม่ได้เงินทางนี้หรอกบอกได้เลยเพราะว่ามันเคลียร์ไม่จบ
โครงการ Blue สุขุมวิท แปดสิบเก้า คอนโดมิเนียมใหม่พร้อมอยู่ใกล้ บี ที เอส อ่อนนุช ต่อเดียวถึงอโศกและสยาม เริ่ม สองจุดหกเก้า ล้าน จาก Grand Unity Development
Okay, nature boy, what's that bird then?
It's a male finch. They give seeds to females in a bonding ritual.
วงปุ๊บเจอปั๊บ Galaxy ซี โฟร์ หก จองได้แล้ววันนี้
เจอกันเส้นชัยลูก
ชีวิตเกมพลิกได้ทุกเมื่อ ประกันสุขภาพปลดล็อก Double Care เบิ้ลวงเงินให้สองเท่าเมื่อเจอโรคร้าย เพื่อให้คุณพร้อม พลิกจากโรคร้าย พร้อมทุกเกมพลิก
แล้วเบี้ยเท่าไหร่
โทรก่อน หนึ่งสามเจ็ดสาม Allianz อยุธยา
โกโก้มิกซ์จาก Nature Gift
มี L-Carnitine มีวิตามินเกลือแร่
และมีคอลลาเจนพร้อมวิตามินซี เช้ากิน Nature Gift ก่อนนอนกิน Nature Gift โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์จาก Nature Gift
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงและล็อกความชุ่มชื้น ให้ผมเงางามกว่าห้าเท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine ให้คุณ shine กว่าที่เคย
เราคือนมเปรี้ยว ที่ถูกคิดมาเพื่อคนยุคนี้ ดีไลท์
เรื่องอาการปวดวางใจไทลีนอลปวดหัว มีไข้ ปวดหลัง ปวดประจำเดือน
ช่วยได้เหรอ
ไทลีนอลห้าร้อยสำหรับผู้ใหญ่ บรรเทาอาการปวดอย่างมีประสิทธิภาพ มีตัวยาพาราเซตามอล เรื่องอาการปวดวางใจไทลีนอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ครับเนี้ยมี moment อุ่นๆรออยู่ มีไออุ่นๆ เหมือนมังกรน้อยพ่นควัน มีแก้มป่องๆ เป่าน่ารักแบบปลาปักกระเป้า และมีคำอุ่นๆ ที่อร่อยเต็มครับคนอโจ๊ก moment อุ่นๆ ที่เจอได้ทุกวัน
นางแบบพร้อมค่ะ คันคันคัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์เลือกใช้เคลียร์ สี่สิบแปด ชั่วโมง Itch Free ใหม่ซูเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแคและความคัน มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์ทุกดราม่าปัญหาความคัน
หกชิ้นคุ้มนะหกชิ้นคุ้มนะหกชิ้นคุ้มนะ ฟันโอ อร่อยฟันโอ้โห คุ้มจริง
เมื่อมีอาการท้องอืดเคี้ยว Air-X Air-X ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคนเคียงข้างคุณมายาวนาน ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก อาร์ เอ็กซ์ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เกษตรกรรู้จริงใช้ปุ๋ยตรากระต่าย ไม่ปนเปื้อน แร่ธาตุเต็มเม็ดเต็มประสิทธิภาพ คุณภาพคุ้มค่า มาตรฐานดีชัวร์ผลผลิตเด๊ะดังใจ ปุ๋ยตรากระต่าย อันดับหนึ่งในใจเกษตรกรรู้จริง
เราคือนมเปรี้ยว ที่ถูกคิดมาเพื่อคนยุคนี้ ดีไลท์
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทา ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์ เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกัน ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน
ใช้บริการที่ศูนย์บริการโตโยต้าให้คุณลุ้น feel สุดว้าวโตโยต้าก้าวสู่ feel ดีๆ มอบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ความสุข ลุ้นรถแพ็กเกจเที่ยวญี่ปุ่น และรางวัลอีกมากมายถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ที่ศูนย์บริการโตโยต้า โชกุบุตสึฉลองอันดับหนึ่งสามปีซ้อน ลัคกี้อาริกาโตะแจกโชค ลุ้นทริปไปญี่ปุ่นและอีกมากมาย รวมกว่า สาม ล้านบาท ส่งใบเสร็จผ่านไลน์โชกุบุตสึไทยแลนด์ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ชีวิตวัยรุ่นต้องโรลเลอร์โคสเตอร์
รสชีสแน่น ๆ ใช้ชีวิต roller coaster
สิ่งที่แย่กว่าการเป็นสิวน่ะเหรอ ก็รอยดำที่สิวทิ้งไว้ไง
ใหม่ Glycolic Bright Serum จาก L'Oreal Paris ที่มีเมลาซิลเพื่อผลลัพธ์ผิวดูกระจ่างใส ช่วยลดเลือนจุดด่างดำที่มองเห็นได้ถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ใหม่ Glycolic Bright Serum จาก L'Oreal Paris
เพราะเราคู่ควร
วันนี้จะกินให้ฉ่ำเลย
กินนี่ดิฉ่ำใหม่จากเทสโต้เวฟกลิ่นบาร์บีคิวซอส hot chili มันฉ่ำซอสกับแผ่นเวฟบาร์บีคิวเข้มราดซอส hot chili เต็มเต็ม
ซอสฉ่ำบนมัน
อร่อย มันฉ่ำจัดเทสโต้ชัดๆ
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
สนับสนุนโดยไมโอครีมมีตัวยาเมทิลซาลิไซเลตจากฝรั่งเศสปวดเมื่อยเมื่อไหร่ใช้ไมโอครีมเพื่อนที่พร้อมคู่ทางที่ใช่ สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดยอดขายอันดับหนึ่ง เก้าปีซ้อน มิกุ มิกทะลุโลกแจกรถแจกทองมูลค่ารวมกว่า สองล้านบาท สแกนข้างขวดกรอกรหัสใต้ฝา วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
เจ็ดโมงห้าสิบหกนาทีนะครับคุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้ดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยเกิดขึ้นในทุกวันเราเข้าใจแต่ว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วต้องรับผิดชอบด้วยครั้งนี้เป็นรถเก๋งพยายามจะเบียดแซงนะครับสุดท้ายแซงไม่พ้นแล้วก็ไปเบียดชนกับมอเตอร์ไซคันหนึ่งจนร่างของคนขี่เนี่ยล้มลงกลางถนนนะครับแต่ปรากฏว่ารถเก๋งคู่กรณีพอเห็นแบบนี้ปุ๊บแทนที่จะลงมาช่วยกลับเร่งเครื่องแล้วก็หนีไปไม่สนใจคนเจ็บครับ